ฉากเปิดมาที่บ้านหลังหนึ่งในช่วงคริสต์มาส สมาชิกครอบครัวแม็กคาลิสเตอร์กำลังวุ่นวายเก็บกระเป๋า เตรียมตัวไปเที่ยวที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส แต่ในคืนก่อนที่จะเดินทาง น้องคนเล็กของบ้าน เควินเด็กชายวัยแปดขวบที่มีนิสัยกระตือรือร้น เขาเดินเข้ามาบอกแม่ว่า ลุงไม่ยอมให้เขาดูหนังแต่ทำไมเด็กโตถึงดูได้ มันไม่ใช่หนังเรทอาซะหน่อยแบบนี้ไม่แฟร์เลย เควินหงุดหงิดมาก ป้าก็ได้ให้เขาไปจัดกระเป๋าเดินทางเพื่อเตรียมตัวไปปารีส แต่เนื่องจากชีวิตเขาไม่เคยจัดกระเป๋ามาก่อนเลย เควินจึงไปขอร้องให้พี่ๆช่วยสอนเขาจัดกระเป๋า แต่เขากลับถูกปฏิเสธ แล้วพี่สาวของเขาก็เดินเข้ามาพอดี เลยบอกกับเขาไปว่าจะกังวลทำไม ยังไงแม่ก็เก็บกระเป๋าให้อยู่แล้ว อีกอย่างนายต้องนอนเตียงเสริมกับฟิลเลอร์ แน่ละถ้าเขาดื่มอะไรเข้าไปเนี่ย เขาต้องฉี่รดที่นอนแน่ๆ เควินก็เลยตัดสินใจเดินไปที่ห้องของบัส เพื่อที่จะขอนอนกับพี่ชาย แต่เขาก็ถูกปฏิเสธไม่ให้นอนด้วย จากนั้นบัสพาไปดูลุงแก่ข้างบ้านคนหนึ่ง บัสก็ได้เล่าเรื่องราวสยองของลุงให้เควินฟัง พอได้ฟังเควินรู้สึกกลัวลุงแก่ข้างบ้าน หลังจากนั้นพิซซ่ามาส่งที่บ้าน แต่พิซซ่าที่มาส่งไม่มีหน้าที่เควินชอบเลย เขาเลยถามขึ้นมาว่า ไม่มีใครสั่งหน้าที่เขาชอบมาเลยหรอ ทันใดนั้นบัสเลยบอกว่ากินไปหมด แล้วถ้าแกอยากกินมันก็ต้องมีคนอ้วกออกมาให้แกแล้วแหละ เควินได้ทะเลาะกับพี่ชาย ซึ่งทำให้เขาถูกกักบริเวณไว้ในห้องบนชั้นสาม ซึ่งตัวเขาเองนั้นก็ไม่ได้ชื่นชอบครอบครัวของตัวเองมากนักตามความคิดของเด็ก จึงได้ขอพรกับซานต้าขอให้ครอบครัวของเขาหายไป แต่ในคืนนั้นเอง ลมกระโชกแรงมากจนทำให้กิ่งไม้หักมาทับสายไฟและหม้อแปลงก็ระเบิด วันรุ่งขึ้นช่างเข้ามาซ่อม สามารถซ่อมไฟฟ้าภายในบ้านของเขาได้ ยกเว้นสายโทรศัพท์ ต้องรอ สองถึงสาม วันถึงจะสามารถใช้งานได้ จากเหตุการณ์ลมกระโชกทำให้ไฟฟ้าดับ ทำให้นาฬิกาปลุกไม่ทำงาน ทำให้พวกเขาตื่นสาย และอาจตกเครื่อง ทั้งครอบครัวก็วุ่นกับการเตรียมตัวเดินทาง และเร่งรีบไปให้ทันขึ้นเครื่องบิน ระหว่างนั้นเด็กข้างบ้านก็เดินเข้ามาสำรวจรถที่จะไปส่งครอบครัวแม็กคาลิเตอร์ ก่อนไป แคทบอกให้อีสเตอร์นับจำนวนสมาชิกในครอบครัวให้ครบ สิบห้า คนก่อนไปสนามบิน แต่เธอดันนับเด็กข้างบ้านแทน กลายเป็นว่าเควินเด็กน้อยผู้น่าสงสาร ที่นอนยังไม่ตื่น อยู่บนห้องใต้หลังคาชั้นสาม ถูกครอบครัวลืมไว้ที่บ้านอย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนครอบครัวแม็กคาลิสเตอร์ก็มาถึงสนามบินได้ทันเวลา ทั้งครอบครัวได้ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อย โดยไม่มีใครถามหาเควิน แต่เคทแม่ของเควินรู้สึกไม่ดี เหมือนลืมอะไรบางอย่างไว้ เธอเลยถามสามี ปีเตอร์สามีของเธอบอกว่าผมปิดทุกอย่างแล้ว สักพักเธอก็สะดุ้งขึ้นมา เมื่อเธอคิดได้ว่าเธอลืมลูกชายตัวแสบไว้บนห้องชั้นสาม เธอก็รู้สึกผิดและโทษตัวเองมาตลอดทาง ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะตัวเอง เลยทำให้กัปตันบนเครื่องต้องติดต่อมาที่บ้านของเธอแต่ก็ไม่สามารถโทรติดได้ ส่วนทางด้านเควินตื่นขึ้นมาหลังจากเดินสำรวจบ้านไม่พบใคร เขาคิดว่าพรที่เขาขอกับซานต้านั้นสำเร็จผลแล้ว จึงกลายเป็นเรื่องสนุกสำหรับเขาที่มีโอกาสใช้ชีวิตคนเดียว สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ โดยไม่ต้องมีพ่อแม่มาควบคุม หรือต้องทะเลาะกับพี่ ทางด้านเควินเมื่อรู้ตัวว่าต้องอยู่บ้านคนเดียวเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือเศร้า เขาเริ่มทำตามใจตัวเอง ด้วยการกระโดดกินขนมบนเตียงนอนของแม่ และวิ่งเล่นรอบบ้านจนกระทั่งรื้อของเล่นของพี่ชายออกมาเล่น และท้าทายพี่ชายให้ออกมาจัดการเขา เรื่องราวก็ดำเนินเรื่องมาถึงช่วงที่โจรทั้งสองมาจอดรถอยู่หน้าบ้าน เพื่อตรวจสอบว่าในแต่ละบ้านไม่มีคนอยู่บ้าน โดยตรวจสอบจากการเช็คจากการเปิดไฟหน้าบ้าน แฮร์รี่รู้ทุกอย่างภายในบ้านของพวกเขาทั้งหมด ก็เพราะว่าเขาคือตำรวจที่มาตรวจตราบ้านพวกเขาตั้งแต่ทีแรก แฮร์รี่ปลอมตัวเป็นตำรวจมาสำรวจแล้ว ก่อนที่ครอบครัวของเควินจะเดินทางไปฝรั่งเศสนั่นเอง และบ้านที่พวกโจรเล็งไว้ ก็คือบ้านคนรวย หลังใหญ่ของหนูน้อยเควิน ตัดมาที่เควินที่นั่งดูหนังจนหลับไป ระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงงัดประตูโจรกำลังจะขึ้นบ้านพวกเขา เควินก็รู้ทันว่าบ้านกำลังจะโดนโจรขึ้นบ้าน เขาจึงรีบวิ่งไปเปิดไฟให้ทั่วบ้าน เมื่อโจรเห็นไฟจากภายในบ้านติดขึ้นมาก็พากันถอยกลับไป ทางด้านเคทแม่ของเควินเมื่อเครื่องบินลงจอดก็วิ่งไปที่ตู้โทรศัพท์เพื่อโทรกลับมายังที่บ้าน จนเคทตัดสินใจติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากสถานีตำรวจ เพื่อให้ช่วยส่งสายตรวจไปดูเควินที่บ้านของเธอ ส่วนทางด้านเควินก็เข้าไปหลบใต้เตียง แต่ก็หลบได้ไม่นาน เมื่อเขาคิดได้ว่าการซ่อนใต้เตียงเนี่ยมันไม่เท่เอาซะเลย เขาจึงเดินออกมาท้าทายพวกโจร แล้วบอกว่าฉันไม่กลัวแกหรอก เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของบ้าน แต่ทันใดนั้นเอง ลุงที่อยู่ข้างบ้านที่เควินกลัวก็เดินออกมา เควินหวาดกลัวกว่าโจรขึ้นบ้านซะอีก เขาวิ่งหนีเข้าบ้านแต่ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น เป็นเสียงเคาะประตูของสายตรวจที่เคทโทรไปแจ้งให้มาตรวจสอบที่บ้าน แต่เควินกลัว เขาจึงไม่ได้มาเปิดประตูให้ ตัดภาพมาทางด้านเคท แต่ตั๋วเครื่องบินมันดันหมด ไฟเที่ยวบินที่เร็วที่สุดมันก็ต้องรออีกสองวัน เธอจะไม่ยอมไปไหนถ้าไม่ได้ขึ้นเครื่องภายในวันนี้ แต่เธอก็ยังมีหวัง เมื่อสาวสวยเจ้าหน้าที่สนามบินคนนี้บอกว่าถ้าคุณรออยู่ที่นี่เราจะลองหาตั๋วว่างให้ เคทก็ตอบตกลงที่จะรอตามที่สาวสวยคนนี้บอก ด้านปีเตอร์สามีของเธอจะพาพวกลูกๆและเด็กๆไปเที่ยวต่อ ตัดไปที่เจ้าหนูเควิน ตื่นมาอาบน้ำหวีผมแต่งหล่อด้วยตัวเอง แถมใช้สเปรย์กับครีมโกนหนวดของผู้ใหญ่อีกด้วย จนร้องเสียงดังลั่นบ้าน เควินหาแปรงสีฟันไม่เจอ เขาจะออกไปซื้อแปรงสีฟันแต่เขาไม่มีเงิน จึงเข้าไปในห้องของพี่ชายเพื่อเอาเงินเก็บของบัสไปใช้ซื้อของ แต่ดันปีนตู้ชั้นวางของ ของบัสหักลงมาหมด เตรียมโดนด่าเลยเควิน ส่วนด้านของปีเตอร์พ่อของเควินโทรมาฝากข้อความกับเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะหาทางติดต่อกับลูกชาย แต่เขาหารู้ไม่ว่าตอนนี้พวกตัวแสบสองคนกำลังโจรกรรมบ้านของเมอร์ฟี่อยู่ โจรได้ยินเข้าแล้ว ก็ทำให้พวกมันรู้ว่าบ้านของปีเตอร์ไม่มีคนอยู่ เควินมาเลือกซื้อแปรงสีฟัน แต่มาเลเมอร์ฟี่ ตาลุงข้างบ้านก็เดินเข้ามาซื้อของเหมือนกันทำให้เควินกลัวมากเขาจึงรีบวิ่งออกไป โดยที่ยังไม่ได้จ่ายค่าแปรงสีฟันที่เขากำลังถืออยู่ เควินทำได้แค่พูดว่าเขาก็รู้สึกผิดที่ไม่ได้จ่ายค่าแปรงสีฟัน จากนั้นก็เดินเหม่อลอยไปเรื่อยๆ จนเกือบโดนรถของพวกโจรชน โจรเลยบอกว่า Merry Christmas หนูน้อย จากนั้นมันก็ยิ้มให้เควิน แต่เควินที่เห็นฟันเงินของโจรแล้ว ตอนนี้เควินก็รู้แล้วว่าตำรวจที่มาสอบถามข้อมูลที่บ้านของเขาในตอนแรกก็คือแฮร์รี่ และเควินก็ยังรู้อีกว่าพวกมันจะมาปล้นบ้านของตัวเองอีก ทำให้เควินต้องเตรียมการรับมือกับพวกโจรสองคนนี้ และพวกมันก็มาตามที่เควินคิดไว้ แต่ในบ้านมีคนกำลังจัดงานปาร์ตี้กันเต็มไปหมดเลย พวกโจรที่เห็นว่ามีคนอยู่บ้านเลยไม่กล้าเข้าไปด้านใน แต่เงาที่พวกมันเห็นเนี่ยเป็นเพียงฉากที่เควินจัดขึ้นมาเอง ด้านปีเตอร์กับพวกพี่ๆของเควินก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ยังพยายามติดต่อกลับมาที่บ้านหนุ่มส่งพิซซ่าคนเดิมก็มาส่งพิซซ่าตามที่เคยสั่งเควินใช้เสียงคนแก่ที่อยู่ในทีวีสนทนากับหนุ่มส่งพิซซ่าทุกประโยคที่สนทนากันเหมือนเขาพูดเองเลยจากนั้นก็ยื่นเงินค่าพิซซ่าผ่านช่องประตูเล็กพร้อมกับเปิดเสียงทีวีสนทนาว่าฉันให้แกนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็เอาใบหน้าอัปลักษณ์ของแกออกไปจากบ้านฉันก่อนที่ฉันจะลากไส้ของแกออกมาเชือดจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาหนุ่มส่งพิซซ่าที่ได้ยินอย่างนั้นรีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเควินได้พิซซ่าหน้าชีสมากินอย่างสบายใจโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่บ้านคนเดียว ทางด้านของเคทที่สนามบินเธอทำทุกวิถีทางที่จะได้กลับไปหาลูกชายตัวแสบให้เร็วที่สุดแม้กระทั่งเอาตั๋ว first class แหวนและก็นาฬิกาแถมยังให้เงินอีกห้าร้อยเหรียญเพื่อแลกกับการได้ขึ้นเครื่องเที่ยวนี้เธอพยายามอ้อนวอนลุงกับป้าสองคนนี้จนสุดท้ายพวกเขาก็ยอมแลกไฟบินกับเธอต่อมาเควินคิดว่าเรื่องที่ครอบครัวหายไปเป็นเพราะตัวของเขาเองที่ขอพรจากซานต้าเขาเริ่มคิดถึงครอบครัวเช้าวันต่อมาเขาอารมณ์ดีแต่งตัวไปซื้อของนอกบ้านแถมเขายังใช้คูปองส่วนลดซื้อซะด้วยจนพนักงานสาวถามว่าเธอมาคนเดียวหรอเควินก็ตอบไปว่านี่คุณผมแค่แปดขวบคิดว่าผมจะมาที่นี่คนเดียวหรอไม่แม่เธอล่ะรอในรถพ่อเธอล่ะทำงานและพี่สาวพี่ชายเธอล่ะผมลูกคนเดียวฮะแล้วบ้านเธออยู่ไหนผมบอกคุณไม่ได้เพราะคุณเป็นคนแปลกหน้าสุดยอดเควินฉลาดสุดคิดจะลองเชิงเด็กหรอไม่มีทางเควินถือของกลับบ้านแบบสบายใจอ้าวถุงขาดซะงั้นพอถึงบ้านเขาก็ทำงานบ้านทั้งหมดทั้งปั่นผ้าและล้างจานในระหว่างที่กำลังล้างจานอยู่พวกโจรมันก็มาพอดีและพยายามที่จะเข้ามาข้างในบ้านเควินที่เห็นอย่างนั้นเลยจัดฉากขึ้นมาเหมือนกับหนุ่มที่มาส่งพิซซ่าแต่รอบนี้เควินได้จุดประทัดใส่หม้อเสียงดังสนั่นหวั่นไหวด้านนอกบ้านโจรที่แฮร์รี่ส่งเข้ามาดูลู่ทางได้ยินเสียงแล้วมันรีบวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแล้วโจรก็กลับมาบอกกับแฮร์รี่ว่ามีโจรสองคนปล้นตัดหน้าพวกเราไปแล้วด้านเคทพอเธอมาถึงสนามบินเนื่องจากมันเป็นวันคริสต์มาสทำให้ไฟลต์บินเต็มทั้งหมดเธอเลยยืนโวยวายกับเจ้าหน้าที่จนทำให้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ต้องเข้ามาคุยแล้วบอกว่าเที่ยวบินของพวกเราก็ถูกยกเลิกเหมือนกันเราเลยจะเช่ารถไปชายเสื้อเหลืองกับเพื่อนๆพวกเขาเลยอาสาจะไปส่งเธอด้วยเพราะว่ามันเป็นทางผ่านของบ้านเธอพอดีตัดภาพกลับมาที่บ้านพวกโจรรู้ว่าเควินอยู่บ้านคนเดียวพวกมันเลยคุยกันว่าจะกลับมาปล้นตอนเวลาสามทุ่มคืนนี้เควินไปหาชายคนหนึ่งที่แต่งตัวเป็นซานต้าแต่เขาก็รู้นะว่าชายคนนี้ไม่ใช่ซานต้าตัวจริงเขาเลยฝากผู้ชายคนนี้ไปบอกซานต้าตัวจริงว่าผมไม่อยากได้ของขวัญอะไรทั้งนั้นผมขอแค่อย่างเดียวคือขอแค่ครอบครัวของผมกลับคืนมาต่อมาเควินเข้าไปในโบสถ์ทำให้เจอกับตาลุงข้างบ้านที่สยองขวัญอีกครั้งตาลุงข้างบ้านก็บอกเควินว่า Merry Christmas และขอนั่งกับเควินส่วนด้านเควินถึงกับนั่งตาค้างเพราะเขากลัวลุงคนนี้มากแต่ลุงเมอร์ฟี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเควินแกแค่มาดูหลานสาวที่กำลังร้องเพลงที่อยู่ในโบสถ์เท่านั้นและบอกให้เควินไม่ต้องกลัวแกแล้วกับข่าวลือที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวแกทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งนั้นนี่ถือว่าเป็นการปรับความเข้าใจระหว่างลุงเมอร์ฟี่กับเควินและตาลุงข้างบ้านก็ได้เล่าให้เควินฟังว่าหลายปีก่อนก่อนที่ครอบครัวของเธอจะย้ายเข้ามาอยู่เขาทะเลาะกับลูกและไม่ได้ติดต่อกันตั้งแต่นั้นมาเขาไม่ยอมโทรหาลูกชายของเขา เควินเลยบอกกับเขาไปว่าคุณไม่มีอะไรที่ต้องกลัว คุณควรที่จะโทรหาลูกชายคุณกับหลานสาวของคุณ เควินกลับมาบ้านก็เตรียมตัวเพื่อรับมือกับพวกโจรทั้งสองคนที่กำลังจะมาปล้นบ้านของเขาในคืนนี้ พอถึงเวลาสามทุ่มพวกโจรมันก็มาตามที่พวกมันคุยกันไว้ โจรมาตรงตามเวลาพวกเขาลงจากรถ โดยเดินไปที่ประตูหลังบ้าน เพื่อที่จะขอปล้นบ้านกับเด็กน้อย เมื่อทั้งคู่เดินมาถึงหลังบ้านก็เคาะประตูเรียกขอปล้นแบบสุภาพมากๆ แต่พวกโจรคิดผิดเพราะเควินใช้ปืนเด็กเล่นยิงแฮร์รี่ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นโจรคนที่สองก็ยื่นหน้าเข้าไปที่ช่องของบ้าน จึงทำให้โดนปืนเด็กเล่นยิงเข้าเต็มหน้าเป็นไปตามแผนของเควิน ทางด้านแฮร์รี่ที่ไม่ยอมแพ้ เขาเดินอ้อมไปที่หน้าบ้าน แต่พื้นหน้าบ้านเควินราดน้ำเอาไว้จึงทำให้แฮร์รี่ลื่นล้ม โจรทั้งคู่พยายามที่จะเข้าบ้าน โจรคู่หูแฮร์รี่โดนเตารีดร่วงลงกระแทกหน้าของเขา ทางด้านแฮร์รี่เดินอ้อมมาถึงประตูหน้าบ้าน เขาเอามือไปจับลูกบิดแต่ลูกบิดร้อนจนเขามือพอง แต่โจรทั้งสองก็ยังพยายามที่จะเข้าไปในบ้าน ไม่ว่าจะเหยียบเข็มที่ปักเป็นกับดักอยู่ที่บันได หรือแม้แต่เปิดประตูเข้ามาได้ก็ยังโดนไฟไหม้ที่ผม แต่ในที่สุดโจรก็เข้ามาในบ้านได้สำเร็จ เควินก็ข้ามไปที่บ้านต้นไม้ เขาได้โทรแจ้งตำรวจว่าบ้านของเมอร์ฟี่ที่อยู่ข้างบ้านนั้นถูกโจรปล้น แล้วก็หลอกล่อให้พวกโจรตามมา พวกโจรหลงกลตามเควินไป แต่ทันใดนั้นเองเควินก็ตัดเชือกให้โจรสองคนร่วงลงไปนอนกับพื้น จากนั้นเควินก็วิ่งไปที่บ้านของเมอร์ฟี่ แต่สุดท้ายก็โดนพวกมันจับได้ พวกมันเลยเอาเควินไปแขวนไว้ประตูหน้าบ้าน แต่ทันใดนั้นเอง ตาลุงพวกสยองเมอร์ฟี่กลับบ้านมาพอดี แกเลยใช้พลั่วที่แกซื้อมา ฟาดเข้าไปที่โจรทั้งคู่จนสลบไป แล้วตำรวจที่เควินโทรแจ้งก็มาจับพวกโจรไป เควินยิ้มและโบกมือลาสองโจร หลังจบเรื่องวุ่นวุ่นเควินเตรียมขนมและของขวัญในวันคริสต์มาส รุ่งขึ้นแม่เควินถามพี่หนุ่มนักดนตรีว่า เคยไปเที่ยวแล้วลืมลูกไหม เธอรู้สึกว่าเป็นแม่ที่แย่มากๆ โอ้ผมเคยลืมลูกที่งานศพ ต้องอยู่กับศพทั้งวัน จนไม่พูดไปหลายวันเลย เออ แม่เควินบอกหนักกว่าอีก ที่บ้านเควินตื่นมาด้วยความสดชื่น และหวังว่าจะได้เจอครอบครัวตามที่เขาขอพรซานต้า แต่บ้านก็ยังคงว่างเปล่า ระหว่างที่เขานั่งดูรูปครอบครัวด้วยความคิดถึง แม่ของเด็กตัวแสบก็มาถึงบ้านก็ตะโกนเรียกเขา เควินลงมาหาแม่เขาดีใจและกอดกัน แม่ก็ขอโทษลูกชาย ส่วนเควินเองดีใจมากที่ได้แม่กลับคืน พ่อและพี่ๆตามกลับมาถึงบ้านพอดี พวกเขาเองเป็นห่วงน้องชาย ทุกคนดีใจที่เควินปลอดภัย แม่บอกให้ใครก็ได้ไปซื้อนมมาที เควินเลยบอกว่าผมไปซื้อมาแล้วฮะเมื่อวาน ทุกคนนี่อึ้งไปเลย ที่เควินออกไปซื้อของเองได้แล้ว เควินเดินมายังหน้าต่างบ้าน และได้เห็นคุณตาเมอร์ฟี่กับครอบครัวกอดกัน ใช่แล้ว เมอร์ฟี่รับฟังสิ่งที่เควินบอกกับเขา และได้ตัดสินใจโทรหาลูกของเขา และเป็นเทศกาลวันคริสต์มาสที่แสนวิเศษที่ครอบครัวได้อยู่และใช้เวลาร่วมกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ